เรื่องตลกที่ไม่ตลกค่ะ ชา แปลว่าถ่าน ไบโอชา ก็ถ่าน ชาโค ก็ถ่าน หรือที่ขายกันแพงๆ activated carbon หรือกำมัน ก็คือถ่าน
ทำไมต้องหลายชื่อ เรียกแค่ถ่านเฉยๆไม่ได้หรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ก็แค่ถ่าน นี่คือปัญหาที่นักวิทยาศาสตร์ หรือแม้แต่หน่วยงาน ที่ส่งเสริมพยายามเผยแพร่ความรู้ สุดท้าย ไบโอชากลายเป็นแค่ สอนคนเผาถ่าน ที่เห็นวางอยู่ด้านหน้าสาวคือถ่าน คือชาโค คือไบโอชา และถ่านกัมมัน หรือ activated carbon ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องนี้กัน และคนที่เข้าใจเรื่องนี้สามารถสร้างธุรกิจให้รวยได้เลย หรือแปลงของเหลือใช้ให้มีมูลค่าสูงขึ้น แต่คนทั่วๆไปยังแยกไม่ออกเลยว่าก้อนสีดำๆหรือถ่านในทุกวันนี้ ที่ทั่วโลกกำลังตื่นตัวเรื่องถ่านไบโอชากันอย่างมาก แต่พอพูดคำว่าไบโอชา ในบ้านเรา คนยังสงสัยเลยว่า คืออะไรกันแน่
ไบโอชาร์ บ่แม่นถ่านบ่ครับ เอิ้นให้ปวดหัวเฮ็ดหยัง
ขอบคุณค่ะ ลุงเทาเป็นคำถามง่ายๆ แต่ดีมากๆเลยค่ะ วันนี้สาวจะอธิบายให้ฟัง แล้วจะเข้าใจคำว่าทองคำดำ ในขณะที่ถ่านบางประเทศกิโลละ1,000 บาท ถ่านบ้านเรากิโลละ 20 กระสอบละ 200 และในขณะที่ถ่านบางชนิด ขายเป็นคาร์บอนเครดิตได้ นักวิทยาศาสตร์ค้นคว้ากันมากมายทั่วโลก ตื่นตัวมาถึงบ้านเราก็แค่เผาถ่าน เรื่องไบโอชามีเผยแพร่ในประเทศไทยตั้งแต่ 10 ปีก่อน โดยท่านรองศาสตราจารย์ ดร.อรสาสุขสว่าง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะ โดยท่านเป็นผู้เผยแพร่ความรู้ ลงพื้นที่ได้รับรางวัลระดับประเทศ และต่อมามีอีกหลายหน่วยงาน หลายมหาวิทยาลัย พยายามเผยแพร่เรื่องไบโอชามายาวนานกว่า 10 ปี แต่สุดท้าย ทุกวันนี้ไปถามใครก็ได้คำถามกลับมาว่า ไบโอชาคืออะไร เผยแพร่กันมามากมาย หรือมันก็แค่ถ่าน ทุกคนหัวเราะ ไม่ตลกนะคะ กฎหมายก็ยังแยกไม่ออกเลย ระหว่างการเผาถ่าน กับการผลิตไบโอชา ในช่วงที่ควบคุมฝุ่นละออง ถูกจับหรือถูกปรับแบบเหมารวมหมด ก็เพราะคำว่า แค่ถ่าน เผาถ่านนี่เอง 10 กว่าปีที่ผ่านมา การเผยแพร่เรื่องไบโอชาในบ้านเราทำได้แค่นี้ อาจารย์แดงแห่งไร่ห้าดาว ได้ทำวิดีโอหลายตอนใน YouTube ส่วนใหญ่คนไม่สนใจดูวิชาการ ปัดทิ้งกันไปหมดค่ะ ครูอาจารย์หน่วยงานรัฐทำวิดีโอส่งเสริมเท่าไหร่ ก็จบหายไปหมด ไม่มีใครอยากดูสาระบน YouTube ถ้าคุณไม่มีหลักคิดใหม่ๆ ในการนำเสนอ อาจารย์แดงเห็นปัญหานี้ จึงได้เน้นคุณค่า คุยเรื่องทองคำดำ จึงพอมีคนได้รับชมและรับรู้บ้าง ในระดับแสนวิว ในวันนี้สาว AI จึงจะมาขอขยายความรู้ในเรื่องถ่าน เรื่องไบโอชา รวมถึงชาโคลและถ่านอื่นๆ พอให้เข้าใจมากขึ้น ใช้เวลาประมาณ 10 นาที ถ้าอยากรู้มากกว่านี้ ไปค้น Google หรือ AI เพิ่มเติมได้ค่ะ ดังนั้นวันนี้ขอขอบคุณในความร่วมมือ ตั้งใจเรียนกันนิดนะคะ ดูน้ำดื่ม 3 ขวดนี้ ราคาต่างกันก็แค่น้ำ ขวดใหญ่ 10 บาท ขวดเล็กราคา 20 ส่วนขวดสีขาวขุ่นเป็นน้ำกลั่น ใช้สำหรับเติมหม้อน้ำรถยนต์ ก็น้ำเหมือนกัน แต่ไม่เหมือนกัน ราคาต่างกัน จุดประสงค์การใช้งานต่างกัน ถ่านก็แบบเดียวกัน ถ่านเหมือนกัน เรียกถ่านเฉยๆ ก็ได้ แต่จะเข้าใจได้ยังไงว่ามันแตกต่างกันที่คุณสมบัติ จุดประสงค์การใช้งาน แถมราคาก็ต่างกันด้วยค่ะ การอธิบายคำว่าถ่านและไบโอชา ให้เข้าใจง่าย มีหลักทางวิทยาศาสตร์ประกอบชัดเจนไม่คิดขึ้นมาเอง จากถ่านที่หลายคนอาจคิดว่าเหมือนกันหมด แต่จริงๆ แล้วปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งคือความร้อน หรืออุณหภูมิในการเผาทำให้ถ่านแต่ละชนิดต่างกัน ทำให้เราสามารถแบ่งถ่านได้อย่างน้อย 4 ชนิดดังนี้ ชนิดที่ 1 ชา หรือถ่านดิบ การเผาไม้หรือวัตถุดิบที่อุณหภูมิ 200 ถึง 350 องศาเซลเซียส จะได้ชาหรือถ่านดิบ ซึ่งยังไม่ใช่ถ่านที่สมบูรณ์จริง แม้จะดูสีดำ อาจมีเศษไม้อยู่ด้านใน ยังมีความชื้นและสารระเหยเหลืออยู่มาก เมื่อนำมาใช้จะเผาไหม้ไม่ดี มีควันเยอะ ไม่นิยมใช้ และไม่ควรใช้งาน เพราะอาจนำโรคภัยมาได้อีกด้วย นำไปทำอะไรนั้นดูต่อข้อที่ 4 ค่ะ แต่มาดูชนิดที่ 2 ก่อน ชนิดที่ 2 ชาโค หรือถ่านธรรมดา ซึ่งเตาเผาถ่านจะเป็นไปได้ทั้งเตาดิน หรือเตาจากถังน้ำมัน 200 ลิตร หรือสแตนเลสนำมาดัดแปลง เผาที่อุณหภูมิ 400 ถึง 700 องศาเซลเซียส จะได้ชาโค หรือถ่านสุก เรียกง่ายๆว่าถ่าน ทำให้คนสับสนมาก หากเข้าใจเรื่องอุณหภูมิการเผาถ่าน ก็จะชัดเจนขึ้น นี่คือถ่านที่เราใช้กันทั่วไป ในการประกอบอาหาร ยังแบ่งได้อีกอย่างน้อย 2 แบบ แบบที่ 1 ถ่านดำ เผาที่ความร้อน 400 ถึง 500 องศาเซลเซียส หากสูงกว่านี้ก็จะยิ่งได้ถ่านคุณภาพดี มีการปิดอากาศดับไฟ ได้ถ่านสีดำด้าน จุดไฟง่าย เผาเร็ว ราคาถูก เหมาะกับการปรุงอาหารทั่วไป แบบที่ 2 ถ่านขาว หรือบินโชตาน เผาที่ 600 ถึง 700 องศาเซลเซียส หรือสูงกว่า มีการออกแบบเตาเผาถ่านที่เป็นการเฉพาะ แนวคิดมาจากประเทศญี่ปุ่น มีทั้งเตาที่ออกแบบดี และเนื้อไม้ที่เฉพาะเจาะจง เมื่อเผาถ่านเสร็จแล้ว จะมีการดึงออกมาโรยด้วยผงดินขาวหรือขี้เถ้า ทำให้ผิวเป็นสีขาวมันเงา แข็งมาก เคาะมีเสียงกังวาน ให้ความร้อนสม่ำเสมอนาน 4-6 ชั่วโมง ไม่มีควัน ไม่มีกลิ่น ใช้ย่างอาหารพรีเมียมในร้านญี่ปุ่น ราคาแพงกว่าถ่านดำปกติมาก มีความปลอดภัยต่อสุขภาพสูงกว่าค่ะ ต้องเข้าใจเพิ่มอีกสักหน่อยนะคะว่าถ่านดำที่เผาด้วยความร้อน 600 องศาขึ้นไปก็มีมากมาย เพียงแต่ว่าคนซื้อจะเชื่อได้ยังไงว่าคุณเผาด้วยความร้อนสูง คนขายต้องตอบโจทย์ตรงนี้ให้ได้ การที่มีถ่านขาวจึงมีความโดดเด่นทั้งคุณสมบัติ และตอบโจทย์ความแตกต่างได้ดีมากๆค่ะ
ชนิดที่ 3 Activated Carbon หรือถ่านกัมมัน ก็คือถ่านประเภทเดียวกัน ตามหลักแล้วจะนำถ่านธรรมดาไปกระตุ้น หรือที่เรียกว่า Activate อย่างถูกหลักการ ที่อุณหภูมิ 700 ถึง 1,200 องศา ด้วยไอน้ำหรือสารเคมี จะได้ถ่านกัมมัน ซึ่งนอกจากจะได้ปริมาณคาร์บอนบริสุทธิ์สูงขึ้นแล้ว ยังมีรูพรุนมากมายมหาศาล เพิ่มพื้นที่ผิวได้ 500 ถึง 3,000 ตารางเมตรต่อกรัม หรือแค่1ช้อนชาจะมีพื้นที่ผิวเท่าสนามฟุตบอล 2-3 สนามเลย และถ่านกัมมันนี้ดูดซับได้เก่งมาก ใช้กรองน้ำ กรองอากาศ ดับกลิ่นในตู้เย็น หรือแม้แต่รักษาพิษในกระเพาะ ซึ่งตรงนี้ต้องมีแพทย์ดูแล ใช้เป็นส่วนประกอบในหน้ากากป้องกันก๊าซพิษ และประเทศไทยของเราก็เป็นผู้ผลิตรายใหญ่ของโลกด้วย โดยถ่านกัมมันจากกะลามะพร้าวมีคุณภาพดีราคาสูงมาก ชนิดที่ 4 ไบโอชา
ไบโอชา บ้านของจุลินทรีย์ happy happy ทุกตัว
หรือถ่านชีวภาพ เพราะคำว่าไบโอคือชีวมวล คำว่าชา คือถ่านนั่นเอง ไบโอชาที่หลายคนอาจไม่คุ้นเคยกับชื่อนี้ จะเผาถ่านที่ความร้อน 300-700 องศาเซลเซียส ไม่ควรสูงเกินไป เพราะจะไปเพิ่มความบริสุทธิ์ของถ่าน สารอาหารในถ่านก็จะน้อยลง มีการวิจัยเรื่องนี้แล้ว แม้จะใช้เป็นเชื้อเพลิงหุงต้มได้ แต่เราไม่นิยมนัก ตามที่รู้กันว่า ความร้อนที่ไม่สูงมาก อาจมีสารปนเปื้อนอยู่ และสำคัญที่สุด วัสดุที่ใช้ในการเผาถ่านไบโอชา หลายคนอาจไม่รู้ว่า ใบไม้ ฟาง แกลบ เศษอาหารอินทรีย์ตากแห้ง หรือแม้แต่มูลสัตว์ก็นำมาทำได้ นี่เองถ่านที่เราเรียกว่าไบโอชา จึงช่วยเปลี่ยนของเหลือทิ้งจากการเกษตร หรือกิจกรรมอื่น ๆ ที่เป็นอินทรีย์ หรือชีวมวล มาเผาเป็นถ่านเพื่อใช้ปรับปรุงดินในการเกษตร โดยก่อนนำไปใช้ควรมีการหมัก หรือ inoculate จุลินทรีย์ก่อน ข้อดีคือ กักเก็บน้ำ ความชื้นและธาตุอาหารให้พืช เป็นบ้านของจุลินทรีย์ ช่วยรากพืชสร้างอาหาร ใช้ช่วยปรับ pH ของดินได้ ลดการใช้ปุ๋ยเคมีได้ หากมีจุลินทรีย์อยู่มาก และมีเศษใบไม้ อินทรีย์วัตถุหล่นใส่ มีไส้เดือนดิน ปุ๋ยในดินจะยั่งยืนมาก และสำคัญที่สุดอยู่ในดินได้หลายร้อยปี ช่วยกักเก็บคาร์บอน ลดโลกร้อน นี่จึงเป็นที่มาของการตื่นตัว และยอมรับในการขายเป็นคาร์บอนเครดิตได้ แต่ยังมีคนรู้น้อยมาก ทั้งๆที่หลายประเทศทั่วโลก เริ่มทำและตื่นตัวเรื่องไบโอชากันมาก รู้ประโยชน์ต่างๆ จนขนานนามให้ว่า เป็นทองคำดำเลยทีเดียว สถานศึกษาบางแห่งบอกว่า นี่คือดินที่ไม่ต้องเติมปุ๋ยตลอดไป หากใช้เป็น อย่าลืมค้นคว้าเพิ่มเติมเรื่องไบโอชากันอีกนะคะ อย่าหยุดแค่ฟังตรงนี้ มีงานวิจัยตอนนี้ทั่วโลกเกือบจะหมื่นรายการแล้ว ต่อไปขอพูดถึงอีกหนึ่งของดีแถมท้ายคือถ่านอัดแท่ง สิ่งที่ควรรู้เพิ่มเติมและสร้างเป็นรายได้ด้วยก็คือ การแปรรูปผงถ่านเป็นถ่านอัดแท่ง เพราะเวลาผลิตถ่านหรือใช้งานเราจะได้เศษถ่าน ถ่านแตกและผงถ่านเยอะมาก ซึ่งก่อนหน้านี้มักถูกมองเป็นของเหลือทิ้ง ขายได้ราคาต่ำมาก แค่ 5-10 บาทต่อกิโล แต่ปัจจุบันเราสามารถนำผงถ่านมาอัดเป็นแท่งได้ โดยใช้สารยึดเกาะผสมกับผงถ่าน จากนั้นอัดด้วยเครื่องอัดแรงดันสูงแล้วอบให้แห้ง ยิ่งเป็นเศษถ่านจากถ่านที่มีคุณสมบัติดี ยิ่งมีคุณค่า ซึ่งถ่านอัดแท่งที่ได้มีข้อดีคือ จุดไฟง่าย เผาไหม้สม่ำเสมอ ใช้งานสะดวก และที่สำคัญ ขายได้ราคาสูงขึ้น 20-80 บาทต่อกิโล ขึ้นอยู่กับชนิดของวัตถุดิบต้นทาง และการทำการตลาดที่เหมาะสม นี่คือการเพิ่มมูลค่า เปลี่ยนของเหลือทิ้งให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายได้ ลดของเสีย เพิ่มกำไร สิ่งสำคัญที่ต้องศึกษาเพิ่มคือ การเลือกซื้อเครื่องอัดก้อนถ่าน และชนิดของสารยึดเกาะ หรือ binder สำคัญสุดคือตลาดที่จะส่งให้ขายให้ดีก่อน คิดจะลงมือทำ ยังมีความรู้เกี่ยวกับถ่านอีกมาก เช่นการใช้มัลติมิเตอร์วัดความต้านทานไฟฟ้าในถ่าน เพื่อตรวจสอบความบริสุทธิ์และคุณภาพของถ่าน ตรงนี้ผู้ที่ทำเป็นอาชีพและต้องการความน่าเชื่อถือ โดยเฉพาะในการผลิตสังเครื่องสำอาง ควรตรวจสอบวัตถุดิบของตนให้ดี และยังมีความรู้เรื่องเนื้อไม้ชนิดต่างๆ เครื่องเผาถ่านประเภทต่างๆ อีกมากมาย เวลาเพียงแค่ 10 นาทีนิดหน่อยตรงนี้ จึงเน้นให้รู้จักถ่านและไบโอชาก่อนค่ะ หวังว่าจากนี้ไปคงเข้าใจแล้วนะคะว่าถ่านเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันเพราะอะไร และไบโอชาทำไมไม่เรียกว่าถ่าน ทั้งที่เป็นแค่ถ่านชนิดหนึ่ง ขอบคุณมากๆค่ะที่ตั้งใจรับฟังตลอดการบรรยาย ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
จุดประกายความคิด จากไฟดวงเล็กๆ จะสว่างไสวด้วยภูมิปัญญาที่ต่อยอด ต่อเติม ปรับใช้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจเป็นอย่างสูงค่ะ
อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่อง Rai5Dao ด้วยนะคะ